อ้าวสวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้หมูอยู่เซฟวันนะมาหาซื้อซิม หาซิมพวกนี้แหละ เอาไปเสริมนะครับ2ซิมไม่พอท่านผู้ชมเน็ตไม่แรงต้องใช้3ซิมเลย นี่นะ มันมีซิมนำโชคกับซิมอะไรไม่รู้เนี่ย ซิมอะไรก็ได้นะแต่ว่าเราไปใช้วิชาของเราในการอัดเน็ตเข้าไปนะครับ เพื่อให้เน็ตมันวิ่งเร็วๆ ขอให้มีซิมก่อน ตอนนี้ใช้อยู่2ซิมนะ กำลังจะใช้3ซิม อันนี้ก็อะไรไม่รู้เนี่ยเลขอะไรไม่รู้ช่างเลขอะไรก็ช่างมันเราเอาไปเติมเน็ต เราไปใช้วิชาของเราเลยครับ เดี๋ยวมันต้องลงทะเบียนนะเนี่ย แป๊บนึงนะเอานี้แล้วกันเอาอันนี้ก่อน หนึ่ง ที่ร้านลงให้ไหม ลงได้นะแป๊บนึงนะ ตั้งก่อน อ้าวนี่ตอนนี้กำลังลงทะเบียนซิมก่อนนะ
สแกนหน้านะคะ
แป๊บนึงนะครับ
ไม่สามารถ ประมูล
ตอนนี้ได้ซิมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปหากินข้าวนะครับ ก็โอ้โหตอนนี้อยู่ที่ตลาดเซฟวันตลาดใหญ่มาก มีร้านชาบูอ่ะแต่ว่ามันกินคนเดียวมันคงไม่อร่อยหรอก เนี่ยร้านชาบูอยู่เนี่ย ว่าจะไลฟ์สดให้ FC นี่ชิวเล้านะแล้วก็มี อยู่ตรง ร้านมือถือนี่เพียบเลย ร้านมือถือเยอะมากและสิ่งที่เห็นนะท่านผู้ชมโอ้โห สงครามตั้งแต่ผมเดินไปเนี่ยทุเรียนทุกมุมเลยครับ ทุเรียน ไม่ใช่ทุเรียนเป็นลูกนะเดี๋ยวนี้เขาเป็นทุเรียนแกะเขาเป็นทุเรียนแกะแล้ว โอ้ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ คือมันแบบ ไปดูแต่ละร้านนะมันมีการแข่งขันด้วยนะมันเป็นสงครามทุเรียนให้ดูร้านนี้ก่อนเป็น ร้าน ชาบู เนี่ย ร้านชาบูนะครับคือทุเรียนเนี่ย สิ่งที่เห็นคือ เป็นทุเรียนแกะภูนะครับเพราะว่า เขาไม่มันเกะกะไงถ้ามาแกะที่นี่ใช่ไหม ถ้าเขามาแกะที่นี่อ่ะเขามีเวลาเขาแกะอยู่ที่บ้าน ก็มาแพ็คใส่ขายอ่ะขายเป็นขีดเป็นขีดเพราะนิยมขายเป็นขีดแต่สิ่งที่เห็นคือ มีการติดป้ายลดราคาจากไอ้นี่นะ ติดราคาลดจาก ป้ายอ่ะ30 บาท50 บาทโอ้เขาแข่งกันนะดูเลย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ ผมว่ามีไม่ต่ำกว่ากี่ล้านวะเนี่ย6 7 8 ล้านนะ เยอะมากเลยอ่ะ นี่นะ นี่ร้านทุเรียนร้านที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปคุยไว้อีกร้านหนึ่งเกรงใจเขาเดี๋ยวไปซื้อร้านนู้นคุยร้านไหนก็ซื้อร้านนั้นแหละแต่ตอนนี้หาทางกินข้าวก่อน อันนี้พาเดินชมตลาด เซฟวันนะครับโอ้โหใหญ่มากเลย ของกินเยอะมาก ของกินเยอะมากเลยครับ ฝั่งนู้นแล้วก็ คือของกินมันเยอะมากแล้ววันนี้มันศุกร์ด้วย เอโมมาเช็คอินแต่ที่นี่มันเป็นซื้อใส่ถุง แบบนั่งกิน ต้องไปอีกโซนหนึ่งนะอีกนั่งกินเดี๋ยวไป เนี่ยแล้วก็ ที่ เดี๋ยวเดินไปดูร้านทุเรียนอีกร้านหนึ่ง เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นเฮียหมูพาเที่ยวแล้วเนี่ย เฮียหมูพาทัวร์ อ่ะโอ้ไก่น่ากินเลยวะ ไก่น่ากินเลยอ่ะกินคนเดียวกินไม่หมดแน่ๆเลย มีหอยแครงด้วย เฮียหมูพาทัวร์ นี่เกมมาเดินอยู่นี่กันแล้วอยู่ตลาดแล้วครับ เดี๋ยวให้หมูไปหาทุเรียนก่อน โอ้ฝั่งนู้นไปไกลเลยครับร้านเยอะมาก นี่ เขามีนี่ด้วยนะ อ๋อป้าจะเพิ่งรับอ๋อไม่ใช่เขาดูวิดีโอ นี่ก็เป็นทุเรียนเหมือนกัน นี่ก็ทุเรียนนี่ก็ทุเรียน ทุเรียนทุเรียนโอ้นี่ก็โลลดทันที50 บาทจากแพ็ค โล370 บาทอันนี้370นี่ก็เรียนร้านที่สองนะ แล้วก็มีร้านตรงนู้นอีก2ร้าน เดี๋ยวไปซื้อไอ้นั่นก่อนไปหาข้าวกินก่อนวะ ข้าวกินมันต้องนั่งอยู่ข้างในเลยนะ แป๊บนึงนะ โหตรงนู้นไกลไกลว่ะ จะไปซื้อเคสมือถือ เป็นรอยหมดแล้วอ้าวนี่อีกร้านหนึ่งอ้าวนี่ก็ลดจากป้าย50 บาทลดจากป้าย100โอ้ทุเรียนน่ากินจัง
สวยด้วยนะ
เลิศเลยนี่กี่บาทแล้วเนี่ย หากินข้าวกันดีกว่า
รับประกันความอร่อยนะคะ
นี่อะไรลดจากป้าย50 บาทลดจากป้าย
ถาดเล็กลด50ถาดใหญ่ลด100เลยค่ะพี่
ว้านี่การแข่งขัน
เนื้อดีพรีเมียมเลยค่ะ
สุดๆเลย320เดี๋ยวมาเดินมาซื้อแป๊บหนึ่ง
กำลัง
ไปซื้อเคสมือถือก่อนไปซื้อเคสมือถือก่อน
ได้ค่ะ
เคสมือถือลงฝั่งนู้น เห็นไหมเอานี่ไงเขานั่งกินตรงนี้ กินก่อนไหม ไม่งั้นเราก็จะเป็นลมดิ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว ขอ เอ้ยนี่อีกร้านหนึ่งเจ๊ เชิญชวนเฮียหมูหน้าดูเลย เจ๊นี่เขาชวนเฮียหมูหน้าดูเลยโอ้โหร้านนี้คนลุมเลย
อะไรลูก
นี่
2 5หรือ200จ้า
ร้านนี้เหลืองเขาก็ติดไฟเหลืองไว้เทคนิคไว้
กดได้นะจ๊ะ ใครเงินเราฝากไว้ที่นี่ก่อนนะคะจะไป จัดไปลูก
นี่แม่ค้าพูดเก่งเก่งว่ะเนื้อขีดละ49นี่49
ได้เลยค่ะ
49ลดจากแพ็ค50เอาแล้ว นี่
ได้เลย
เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะซื้อแพ็คไหน
แต่ดูเนื้อได้เลยจ้า
ใช้วิธีเลงเอา280แล้วโรงแรมห้ามเอาไปกินด้วยดิเหม็นก็บอก <laughs> โรงแรมไม่ให้เอาทุเรียนเข้าไป
ใหญ่รวมกันได้ปะ
บรรลัยกูแล้ว
ใหญ่ใหญ่
ว
ขอบคุณมากลูก ได้จ้า
้า290
แต่ดูเนื้อได้นะคะลดอีก50 บาทแต่ราคาหน้า
นี่โปรโมชั่นลดอีก50 บาท เจ๋งว่ะ
ได้
อันนี้580โอ้ขอจับเนื้อเลยนะ โหเยอะน่ากินเลย ที่หมูก็พล่ำอยู่นั่นน่ะ อันนี้แข็งยัง
ดูก่อนได้ค่ะ
อันนี้ 290อันนี้350เอออันนี้แข็งดีว่ะ
ทางมัน
นี่300อันนั้น280นี่
ดูก่อนได้แต่เนื้อเลยพี่แพ็คใหญ่เดี๋ยวหนูลดให้
โอ้น่ากินว่ะ
ลดให้เยอะๆไปเลย
ต้องเดินมาแต่ว่าเราหิวข้าวแล้วซื้อไปก่อนเราไปนั่งกินเลย เอาไงดีวะ
อยากจะให้กินออก
แป๊บนึงเอามา
เอาไปทุ่นๆเลยมันท้วนหรือเปล่าหรือมันท้วนอยู่แล้ว5 2 เอาไป47ค่ะ470ลด50
500
บาท
ใหญ่ไป
ก่อนได้นะจ๊ะ
อันนี้
อันนี้นะคะ
นั้นลด50เหรอ
ลด50ค่ะเหลือ 23พี่
โอ้เห็นเมื่อกี้ผมเอากระเป๋าไปเก็บโรงแรมแล้ว
เอ้ามาไวแท้
จำได้ยัง
หนูก็ยังว่าเอ้ยหน้าคุ้นๆ
เย่ เอากระเป๋าไปเก็บโรงแรมไม่งั้นมันลำบากมาเดินซื้อของกินเนี่ย
แล้วโรงแรมเขาให้ทุเรียนเข้าได้เหรอ
ต้องมาทำคลิปอีก ไม่ให้ดิต้องมานั่งกินอยู่ตรงนี้
เออพี่ก็ต้องกินนะเดี๋ยวนี้แหละเออจ้ะ
เนี่ยถึงว่าต้องเอากระเป๋าไปเก็บก่อน
โอเค
มานั่งทำคลิปอีก
470 บาทเลยจ้า ค่ะ
290อันนี้290โอ้อันนี้ช้ำแล้ว ไปมากินอันนี้ได้แล้วเนี่ย280ลด50เหลือ230 บาทเนี่ยเอานี้มาเอาเดี๋ยวไปนั่งกินอยู่ตรงนู้น
โอเคค่ะ
มันเขาไม่ยอมให้เอาเข้าโรงแรมเนี่ย
อ๋อมันอยู่แล้วพี่
แช่กินแช่ไว้กินก็ไม่ได้
ทำไมดึงเดียวเดี๋ยวนี้ดึงให้
โอ้ เดี๋ยว
ทำไมเราไม่ชอบหรอ
สแกนดีครับสักครู่นะครับเอามาได้แล้ว1แพ็ค280ลดเหลือ230
ได้แหละ
แหมว่าจะซื้อแพ็คใหญ่ไปนั่งแช่ไว้กินพรุ่งนี้ อยู่กับตะโยไม่ได้ตะโยไม่กิน
พอดีเลยจุก ซื้อแพ็กเกจไปก็จุก
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวต้องกินข้าวอีก
กินทุเรียนอิ่มแล้วพี่
เนี่ย ต้องไปกินข้าวอีก230 บาทปาบ
ก่อนได้นะจ๊ะ
พิมพ์ก่อนนะ เนี่ย
เราจะนั่ง
นี่
ให้น้องนั่งเหรอลูก
อลิสา
อาจารย์ซับใสเลยจ้ะ
อ่ะ ไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
เด้งแล้วมั้ง โอเค จับมือเดียวไงเพราะอีกมือหนึ่งถ่ายคลิป ไป นี่เราเป็น content creator เราต้องถ่ายทุกอย่างเลยครับ ได้แล้ว นี่นะเนื้อละขีดละ49 บาท โอเคไปหากินข้าวแล้วก็นั่งกินทุเรียนขอบคุณนะครับ